เจริญธรรมเจริญสุขท่านสาธุชน คนใฝ่ดีที่รักทุกท่าน วันนี้ ขอโอกาส บรรยายปกิณกะธรรม ครู่นี้ก่อนที่จะ จบ พระให้พร ไป ทอดผ้าบังสุกุล ได้กล่าวชื่นชมกับท่านพระครูบรรลือศักดิ์ คือพระแต่ละชุดที่มาสวดเนี่ย ในฐานะครูบาอาจารย์ของกรรมฐานเนี่ย ก็จะเฝ้ามองว่ามีพัฒนาการทางจิตได้อย่างไรบ้าง คือปากท่องมนต์ใจรู้มนต์ ปากท่องมนต์ใจรู้มนต์อยู่กับมนต์อย่างชัดเจนสามารถคอนโทรลคุมเสียง และก็ทำให้เสียงไหลลื่นไปกับพุทธมนต์ที่บรรยายหรือสาธยายออกมาอย่างชัดเจนมากน้อยแค่ไหน จบแรกก็ยังพอได้ ก็เฝ้าดูต่อไปว่าจบที่สองจะได้ต่อไปไหม เพราะถ้าไม่ได้ก็จะให้ชักซองออก ก็ผลปรากฏว่าจบที่สองก็ได้ ก็คือตาดูมนต์ปากท่องมนต์ใจรู้มนต์ตาดูมนต์ปากท่องมนต์ใจรู้มนต์ ทำให้นึกถึงสิ่งที่ตัวเองเคยสอนเคยบอกว่าดีเนี่ย ถ้านานๆดี ไม่ดีทีๆยังไม่ดีถือว่าอัปรี แต่ถ้าดีทีๆแล้วดีนานๆทำดีอย่างทนทานและดีอย่างยั่งยืนยาวนานต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละเขาเรียกว่าเข้าถึงความดี นี่คือตัวอย่างต้นแบบที่ต้องนำมาพูดและยกให้เห็น เป็นประเด็นในการขบคิดว่าเราท่านทั้งหลาย ถ้าตาดูมนปากท่องมนใจรู้มนตาดูมนปากท่องมนใจรู้มนเราอยู่กับมนเราจะคุมเสียงโทคุม control เสียงแล้วก็คุมน้ำหนักในการใช้ เสียงได้สูงต่ำ เบายาวสั้นได้ชัดเจน ผู้ฟังก็จะได้สนอเพราะละลื่นหู แล้วก็จิตใจก็ดำดิ่งอยู่ในมนต์ที่พระท่านสาธยาย ดังนั้นการสวดมนต์ การเจริญมนต์ การสาธยายพระพุทธมนต์ใดๆเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้นั้นเข้าถึงมนต์ได้จริงหรือไม่ เนี่ย แล้วถ้าเข้าถึงมนต์ได้จริงเมื่อสาธยายออกมาผู้สดับก็จะกลายเป็นผู้ต้องมนต์ ก็คือฟังแล้วเคลิบเคลิ้มเพลิดเพลินเจริญใจ และฟังแล้วก็จิตใจแช่มชื่นเบิกบานฟังแล้วก็จิตใจสงบระงับก็ฝากท่านบรรดานัก สวดมนต์ทั้งหลายให้ได้ช่วยพิจารณาในเรื่องนี้ด้วยการเจริญพระพุทธมนต์สาธยายมนต์สวดมนต์ก็ถือว่าเป็นการโปรดสัตว์ชนิดหนึ่งเหมือนกันเพราะการนำเอาพระคัมภีร์เอาพระธรรม เอาสิ่งที่พระเจ้าสอนมาบรรยายเป็นภาษาบาลี เนี่ยเราก็ทำให้ผู้คนได้ฟังแล้วแม้ไม่รู้เรื่องอะไรก็ยังได้อานิสงส์เพราะทำให้จิตใจรวมเป็นหนึ่งสงบระงับได้ อันนี้ฝากท่านทั้งหลายเอาไว้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อกลางวันนี้ ก็ออกมาใส่ปุ๋ยต้นไม้พอดีมีแขก มาขอพบด้วยก็เลยคุยไปด้วย หลังจากคุยเสร็จก็มี สุภาพสตรีท่านหนึ่งวิ่งเดินหน้าตื่น ไปเพื่อจะถามปัญหา ก็เลยตำหนิไปว่านี่มันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่การในการที่จะมาถามปัญหาธรรมะก็จะถามเรื่องจิตสุดท้าย ก็เลยตำหนิกลับไปว่านี่มันไม่ใช่การ แต่เวลาเนี้ยถึงการแล้ว กาเรนธรรมสากัจฉากาเรนธรรมัสสวนังการฟังธรรมตามกาลการเจรจาธรรมตามกาลเอตัมมังครมุตตมังก็นี้เป็นมงคลอันสูงสุด ดังนั้นตอนนี้ก็ ผู้วายชนอายุห้าสิบฝ่า ก็อนุญาตให้ถามปัญหาห้าข้อ เอ่อข้อแรกท่านพระครูบรรลือจักรบรรลือศักดิ์อยู่ใกล้ไหมจะถามก่อนไหม อุ้ยไปไหนแล้ว
เขากำลังแผ่เมตตาให้โยมผู้ตาย
อ๋ออ๋อ เอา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  จะถามปัญหาก่อนไหม
อ๋อ ปัญหามี นิดเดียว
อย่าไปยุ่งเรื่องการเมืองนะ
ตอนนี้ตอนนี้ก็ ปัญหาก็คือเกี่ยวกับพุทธศาสนา
อย่าอย่าไปยุ่งกับเรื่องน้องไนท์อะไรเชื่อมจิตเชื่อมอะไรเลยอย่าไปยุ่งนะ
เนาะนั่นก็ไม่ถามแล้วจะถามเรื่องนี้พอดี
เขาเขาคุยกันมาเยอะแล้วคุยยังไงมันก็เหมือนกับปัญหาโลกแตกเพราะผู้มีหน้าที่โดยตรงตั้งแต่กรรมการมหาเถรมยำสำนักพุทธ แล้วก็พุทธบริษัท สามกลุ่มนี้ ทำหน้าที่เพิกเฉยและละเลยนอกจากเพิกเฉยละเลยแล้วแถมยัง สนับสนุนส่งเสริมในบางกลุ่มบางพวกก็ส่งเสริมให้ทำผิดเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นเรื่อง โทษน้องไนท์อย่างเดียวไม่ได้โทษครอบครัวน้องไนท์ก็ไม่ได้ถ้าไม่มีคนสนับสนุนก็ไม่ได้เกิด ไม่ได้เป็นประเด็นทางสังคมเพราะใครบ้างที่สนับสนุนเพิกเฉยก็ถือว่าสนับสนุนหนึ่งก็คือมหาเถรสมาคม มีหน้าที่กำกับดูแลบริหารจัดการการคณะสงฆ์และพระธรรมวินัย ให้เป็นไปตามหลัก ของพระพุทธศาสดาที่ทรงสอนทรงชี้แจงเอาไว้แต่ไม่กระทำตามปล่อยเฉยละเลย สองก็คือสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติซึ่งมีหน้าที่กำกับดูแลและเอื้อเฟื้อเกื้อกูลสงเคราะห์อนุเคราะห์ต่อกิจการคณะสงฆ์และงานเผยแผ่งานพระพุทธศาสนาให้เป็นไปตามตัวบทกฎหมายและพระธรรมวินัย ก็ละเลยเพิกเฉยเมื่อละเลยเพิกเฉยก็ถือว่า สนับสนุน สามก็คือพุทธบริษัท ตามหลักรัฐธรรมนูญแล้วหน้าที่ของปวงชนชาวไทยมีหน้าที่จะทำรงรักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ ดังนั้นเมื่อหน้าที่มีแล้วไม่ทำ ไม่ดำรงรักษาไว้แถมยังบ่อนทำลาย ใส่ใครป้ายสีอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำร้ายทำลายให้พระศาสนาบิดเบี้ยวบิดเบือนพระธรรมวินัยเสียหายก็ถือว่าทำผิดหน้าที่เมื่อผิดหน้าที่แล้วเราจะมาพูดไปเรามีหน้าที่อยู่ล่ะเราก็พูดได้แต่ เสียงมันเบาแม่
เบาครับ
เออไอคนเสียงใหญ่ๆเสียงดังๆกับไม่พูดให้มีอำนาจตามกฎหมายแล้วก็รับเงินด้วยนะมีเงินด้วยมีเงินนิยพัฒน์มีเงินเดือนภาษีราษฎรจ่ายก็ไม่ทำอะไร
มหาปริญญาก็เยอะ
ปล่อยเลยเฉย
มหาปริญญาก็เยอะ
เออ
มหาปริญญาก็เยอะไม่ออก
อย่าไปพาดพิงกับเขาเอาแค่นี้พอแล้ว ข้างๆก็มาหาประเรียนเดี๋ยวเขาจะซัดนะ
โดนชี้หน้าอีก
<laughs> อ่ะจบข้อแรกก็เล่าให้ฟังแล้วจบมีใครถามอะไรอีกไหม หนึ่งข้อแล้วเหลืออีกสี่ จะมีเพิ่มเติมไหมท่านท่านเจ้าคณะตำบลราชไส
ไม่มีแล้วครับ
ฮะเอ้า
โยมจะ
ตำบล
พงมาเดือ
พงมะเดื่อมีอะไรไหม
กูโดนชี้หน้า
เออ อันนั้นไปทำทำวัด เจ้าคณะภาคเขาว่าไงบ้างอ่ะ
จากนั้นพระก็
ไปไปมุทิตาสการะรดน้ำดำหัวเจ้าคณะภาคเขาว่าไงบ้าง
ก็ดีใจแล้วครับ
ไปเปล่า
ไปผมไป
ไปครับ
อ่า
ไป
เขาว่าไงบ้าง
ก็ไม่มีอะไรมากท่านก็พูดแบบมาหยอกอะไรบ้างบางสิ่งบางอย่าง
อ่า
ท่านก็ได้แสดงความดีบอก ผมก็ฝากมาถึงหลวงปู่ด้วย
เปิดไมค์สิเขามีไมค์ให้เปิดไม่ได้มีไมค์ให้อม
ก็ ท่านก็บอกฝากมาถึงหลวงปู่ด้วยว่างั้น
ฝากว่า
ใจ
ให้ถอนฟัน
ขอบใจ
ว่า
ท่านอีก
ว่าขอบใจว่าขอบใจอนุโมทนาอะไรเงี้ยแบบนั้น
ซี่ อ๋อ
แบบผมก็ไปก็ ผมก็เข้าไปในทางนู้นก็เกือบจะเข้าไม่ได้ โดนเก็บตังค่ารถอะไรเงี้ย
ฮะ
โดนเก็บตังค่ารถผมก็ถามว่าเก็บค่ารถพระด้วยเหรอว่างั้นนะ รถที่ไปจอดเนี่ย
อ๋อ
เด็กมันวิ่งไปครูครูครู
พอดีตรงงานพอดี
รถรถพระรถพระงานพอดี
ตรงงานประจำปี
งานประจำปีพอดี
อ๋อมันไปตรงงานประจำปี
ครับ
เข้าไปยากหน่อย
เข้ายากหน่อย
อืม
แต่เราต้องบอกเขาว่าเรามา
ก็มันเป็นธุรกิจนะเขาวัดเขาก็คงจะให้ประมูลไปแล้วมั้งเขาดูแลหรือเปล่าหรือวัดทำเอง
เจ้าวาด เพราะเขารู้แล้วเขาก็ไม่เก็บหรอก
อ๋อพอรู้แล้วก็เลยไม่เก็บ
ไม่เก็บนี่
เก็บไหม
ไม่เก็บครับก็บอกรถพระเขาไปบอกต้องไปเป็นนักเรียนน่ะ ผมบอกครูครูครับครูครับรถพระครับเออรถพระ
อืม อ๋อ
รถพระ
อ้าวมีใครถามอะไรไหม
เรียก
มีหนึ่งคำถามเจ้าค่ะ
อ้าวเชิญ
ปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
ตามที่องค์หลวงปู่ได้มีเมตตาพูดถึงเรื่องจิตสุดท้ายของคุณพี่อีทไปในวันนั้น หากว่าถ้าคนที่ไม่เคยศึกษาและติดตามหลวงปู่อาจจะไม่เข้าใจได้ว่าจิตสุดท้ายเท่านั้นที่สำคัญยิ่ง คนที่ไม่รู้จึงใช้ชีวิตอย่างประมาทและละเลยศีล ไม่ให้ความสำคัญกับกุศลและอกุศล เพราะตัวอย่างของคุณอีทไม่เป็นปกติวิสัย กราบเรียนถาม ว่า จิตสุดท้ายมีความสำคัญยิ่ง หรือว่าจะต้องทำอย่างไรในจิตณปัจจุบันที่อยู่ ใช้ชีวิตเจ้าค่ะ
กว่าจะมีจิตสุดท้ายที่ทรงคุณค่าและมากไปด้วยสติสัมปชัญญะ สติก็คือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวเนี่ย ระลึกได้รู้ตัวระลึกได้คิดได้ รู้ตัวแล้วคิดได้เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายมันต้องสั่งสมอบรม อีอีทเนี่ยมันเป็นถือว่าเป็นหนึ่งในสองคนที่เป็นยอดอุปถากของอาวาสวัดอ้อน้อย ทุกลมหายใจของมันก็จะนึกถึงแต่วัดอ้อน้อยพระสงฆ์พระเจ้า หลวงปู่ครูบาอาจารย์พุทธอิสระ ตลอดเวลาเขาก็จะทำการอุปถัมภ์อุปถากจนอุปถากจนบางครั้งเราก็ด่าเหมือนกันนะ เพราะบางเรื่องมันก็เยอะเกินจนห้องไม่มีที่จะวางของมันก็ขยันซื้อนู่นซื้อนี่มาให้อะไรเงี้ยจนสุดท้ายก็ ก็เบาไปบรรเทาไปเพราะว่าเขาจะกลัว คือลูกหลานทุกคนเนี่ย ถ้าไม่เอาก็คือไม่เอาต่อให้วิเศษวิโสเสอะไรยังไงมาก็ไม่รับไม่เอา เนี่ยดังนั้นก็ การที่เขาใฝ่ดีใฝ่บุญใฝ่กุศลแสวงหาสิ่งที่งดงามใส่ตัวแม้กระทั่งการจะฟังธรรมน้อยหน่อยต้องบอกตรงๆนะคนพวกนี้ฟังธรรมน้อยมากปฏิบัติธรรมยิ่งน้อยใหญ่แต่คิดว่า เขาสั่งสมมาแบบนั้นคือคุ้นเคยและเคยชินกับการบริจาคทาน ทำกระบวนการ บริจาคทานถวายทานเพราะคิดว่ามันทำง่ายแต่ฟังธรรมนี่มันทำยากทำยากอย่างไรมันก็ต้องมานั่งไงต้องเมื่อยต้อง ต้องเสียสละเวลาต้องมาขบคิดต้องมาพินิจพิจารณา อยากได้บุญก็บริจาคทานใส่บาตรถวายสังฆทานทำกิจกรรมเกี่ยวกับ งานสาธารณประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาจะถนัดแบบนั้นคนบางคนไม่ถนัดที่จะทำทาน แต่ชอบที่จะฟังธรรมชอบที่จะปฏิบัติธรรม งั้นมันชอบไม่เหมือนกันสั่งสมมาไม่เหมือนกันแต่จิตสุดท้ายของคนเหล่านั้นทั้งชอบปฏิบัติธรรมชอบฟังธรรมแล้วก็ชอบทำทานบริจาคทานชอบเป็นจิตอาสาเนี่ย แม้ว่าเราตลอดเวลาระยะเวลาช่วงมีชีวิตมันอาจจะพลั้งบ้างเผลอบ้างขาดสติไปบ้าง โวยวายตีโพยตีพายลุกไล่ลูกผัวไปบ้างแต่พอถึงจิตสุดท้ายเนี่ย มันบุญกุศลที่สั่งสมอบรมมามันจะกระตุ้นเตือนให้จิตสุดท้ายให้รู้ว่าเอานี่เรากำลังจะตกเหวนะ นี่เรากำลังจะตกนรกหมกไหมนะนี่เรากำลังจะพลาดพลั้งเสียหายไปนะ ต้องระลึกให้ได้ต้องรู้ให้ได้ซึ่งกระบวนการการทำงานของจิตสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วจะได้เกิดจิตสุดท้ายที่ทรงคุณพระคุณภาพคุณค่าแล้วก็ทำให้เกิดคุณประโยชน์มันต้องสั่งสมคุณธรรมมาตั้งแต่ ตั้งแต่สมัยไหนๆหลายๆครั้งก็บอกเมื่อครู่นี้ว่าดีครั้งเดียวเนี่ยไม่เรียกว่าดี นานๆดีก็ไม่เรียกว่าดีแต่ต้องดีทีๆไม่ใช่นานๆทำที ดีทีๆดีอยู่เรื่อยๆ ครอบครัววงฝันเมืองแล้วก็อีทไอ้เสถียรเนี่ยมันอยู่กับหลวงปู่มายี่สิบกว่าปี จะสามสิบปีละ สามสิบกว่าปีแล้วสิสามสิบปีละ เรา ก็สม่ำเสมอคือเสมอต้นเสมอปลาย วันแรกมันไหว้เคารพเราอย่างไรวันวันที่มันตายก็ยังไหว้เคารพเราอย่างนั้นนี่อย่างนี้เขาเรียกว่าดีทีทีไม่ใช่นานๆทำที เพราะงั้นเมื่อดีทีทีผลแห่งความดีมันก็ไม่ต่างอะไรกับน้ำที่หยดใส่แก้วแล้วถ้ามันไม่รั่วไม่แตกไม่ร้าวมันก็เต็มกันขึ้นมาได้ทันทีในเวลาที่จำเป็นต้องใช้ต้องดื่มต้องกิน ดังนั้นการจะทำดีนะ ใครก็ทำดีได้ แต่นานๆทำทีเนี่ยมันไม่เรียกว่าดีหรอกแต่ถ้าทำดีทีๆแล้วดีอยู่ต่อเนื่องดียาวนาน อย่างนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าวิริเยทุกขมัจเจติบุคคลร่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรเพียรครั้งเดียวไม่เรียกว่าเพียรหรอก แต่ถ้าเพียรบ่อยๆ เพียรต่อเนื่องเพียรเป็นอาจินเพียรเป็นนิจศีลที่เรียกว่าเพียรเป็นวสี อย่างนี้เราจึงจะถือว่าเป็นที่พึ่งพาอาศัยในจิตสุดท้ายได้เจริญธรรม
สาธุเจ้าค่ะ
มีใครถามอะไรอีกไหม แต่มันก็ไปสบายแล้วล่ะเพราะจิตสุดท้ายของมันก็ยังได้ไปเป็น รากศกเฝ้าสมบัติบริวารของท้าวจตุมมหาราชนั่นท้าวเวสสุวรรณก็ถือว่าดีแล้ว หาได้ยากคนที่ตายแบบผิดธรรมชาติแล้วยังได้มีวาสนา ได้ไปอยู่ในสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้หรอก ท่านพระครูมีอะไรถามไหม มหามีอะไรถามผมไหม มหานนท์ มหาถึงจิตสุดท้ายยังอ่ะ ฮะ ยังเหรอ ซ้อมๆไว้บ้างก็ได้นะ อย่าประมาท ความตายเป็นเรื่องธรรมชาติ สิ่งที่ไม่ธรรมชาติคือเวลาตายอาการตายสถานที่ตายลักษณะตาย เนี่ย อันนี้ไม่ธรรมชาติ เรามีความตายเป็นอาจินก็อย่างที่เคยบอกเคยสอนไปในคัมภีร์มรณะว่า ความตายนี่มันเกิดกับคนทุกคนเกิดกับทุกเพศทุกวัยที่นั่งอยู่นี่ก็ต้องตายมาแล้วทั้งนั้นไม่งั้นก็ไม่มานั่งอยู่ตรงนี้หรอก ออกจากท้องแม่มันตัวนี้ที่ไหนอ่ะ ใช่ไหมพระครู
ครับ
ออกท้องแม่ฟันน้ำนมยังมีใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ฟันน้ำนมไม่มีแล้ว
มีฟันแท้
ฟันจริงก็ไม่เหลือแล้ว ค่อยๆหลุดล่วงไป ตายไหม
ตาย
ตายผ่านการตายมาแล้วเท่านั้นนะถ้าไม่ตายก็ไม่แก่เห็นปานนี้หรอก อาตมาก็เหมือนกันนะหลวงผู้พูดก็ต้องไม่ตายก็ไม่เป็นขนาดนี้หรอก เออ เพราะฉะนั้นมันตายมาแล้วทั้งนั้นนะทุกคนตายทุกวัน สัตว์ทุกชนิดสิ่งมีชีวิตทุกประเภทต้องตายแล้วจึงจะโตพอโตแล้วก็ตายซ้ำตายซากแล้วทีนี้ ตายตายซ้ำตายซากตายจำเจตายเป็นอาจินตายเป็นนิจสิน ที่เรียกว่า คณิกะมรณะตายเล็กๆน้อยๆแล้วก็สุดท้ายก็คือ สมุเฉทมรณะก็คือตายขาดเลยอย่างที่นอนในโรงที่เราเห็น เนี่ยเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายตายมาทั้งนั้นนะ อย่าไปอยู่อย่าทำมีชีวิตอยู่ในความมัวเมาประมาทเราก็จะไม่เห็นความตายและเกลียดกลัวความตายสุดท้ายพอถึงที่ตายเราก็จะกระวนกระวายวุ่นวายละว้าวุ่นละทีนี้ เป็นผีว้าวุ่นละไม่รู้จะไปไหน นั่นก็กลายเป็นสัมภเวสีเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตแล้วแต่เหตุปัจจัยของกรรมก็อย่างที่บอกว่ามนุษย์มีสมบัติเป็นของตัวเองสามชนิดหนึ่งในนั้นก็คือกรรมสมบัติ กรรมพาไปเรามีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่มามีกรรมเป็นเครื่องอาศัยและไปได้ด้วยอำนาจแห่งกรรม เราท่านทั้งหลายปฏิเสธเรื่องกรรมไม่พ้นผู้พูดเองก็ปฏิเสธไม่ได้หนีไม่พ้น ทำดีก็ได้ผลแห่งความดี ทำชั่วก็ได้ผลแห่งความชั่ว บางคนทำดีในปัจจุบันแต่อดีตนั้นทำชั่วไว้ก็อาจจะส่งผลในปัจจุบันเพราะความชั่วในอดีตมันมีผลมากจนกลายเป็นอุปฆาตกรรมคือตัดรอน การที่จะความดีให้คุณก็ยังไม่ได้ให้หรือให้ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น งั้นเรื่องของกรรมเนี่ยมันพิสดารพันลึกท่าน ในการเรียนรู้ศึกษาพระพุทธธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เพื่อให้เข้าใจรู้จักสภาพธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริงในการดำรงชีวิต ทุกลมหายใจแล้วเราจะเข้าใจว่าเราจะอยู่ในโลกที่หมักหมมและเต็มตื้นไปด้วยความทุกข์นี้อย่างไม่ต้องทรมานอย่างไร เจริญธรรม
สาธุ